สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีข่าวสารดีๆมาบอกกันนะครับผมเกี่ยวกับเกม Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมหลังจากที่รอกันมาแป๊บหนึ่งนะครับผมก็มีข่าวดีนะครับจากแอดมินนะครับก็คือเราจะได้รับไอเทมโค้ดนะครับก็คือแจกเป็น น้ำยาปรับยีนแดงนะครับ1 ID ต่อ1ขวดนะครับผมให้สำหรับสายฟรีกันเลยทีเดียวนะครับวิธีการที่เราจะได้รับโค้ดนะครับผมก็ ขั้นแรกนะครับเราจะต้องไปที่โพสต์ในเพจก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปนะครับชึบในเพจนี้นะครับสายฟรีเร่เข้ามานะครับผมที่แอดมินแจกไว้นะครับผมกิจกรรมนี้นะครับสามารถกรอกโค้ดได้ ง่ายๆนะครับผมจะได้แค่1คนต่อ1 ID นะครับ1ขวดต่อ1 ID นะครับผมก็ หมดเขตวันที่ 13 ตุลานี้นะครับผมวิธีการที่เราจะ เก็บโค้ดนะครับผมให้กดเข้าที่ลิงก์นี้นะครับชึบ จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับโค้ดนี้ก็คือ วิธีการใช้นะครับเราก็ก๊อปโค้ดนี้ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมไปเปิดตัวเกมเลยนะครับผมเกมก็คือเราจะ มาที่เกมนะครับผม แล้วก็ตามนี้เลยนะครับเราก็มาที่แถบด้านข้างนะครับผมไปที่เติมไอเทมโค้ดนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมให้ทุกคนก๊อปไปแล้วก็มากดตรงเติมไอเทมโค้ดนี้เลยนะครับชึบนะครับเติมไอเทมโค้ดสำเร็จนะครับผมก็คือไปดูที่กระเป๋านะครับเราจะได้เป็นนี่น้ำยาปรับยีนขนาดใหญ่มานะครับเป็นยายีนแดงนะครับผมสำหรับใครที่ สำหรับ จะต้องการนะครับแล้วก็เอามาลองนะครับผมสำหรับสายฟรีที่ยังไม่มีงบประมาณในการเติมนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ ไปที่เพจ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เว็บแล้วก็ไปดูโค้ดตัวนั้นนะครับผมแล้วก็ก๊อปโค้ดมากรอกในตัวเกมได้เลยนะครับผม โอเคครับผม อย่าลืมนะครับหมดวันที่ 13 ตุลานี้นะครับมีเวลาอีก 2 วันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครก็ สำหรับ ใครที่กรอกแล้วเรียบร้อยนะครับได้รับยีนแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับมีไว้เท่านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผม